สวัสดีครับผมผมชคือวันนี้ก็อยู่กับหลอนประจำสัปดาห์ครับผม อี พี ที่สี่กันแล้วนะเราแม่ก็นะเหมือนเดิมนะผม ก่อนไปดูว่าฝากกดไลค์กด subscribe กดตามกดติดกดให้ผมกันด้วยผมโอเคครับผม วันนี้เราก็นำเสนอเรื่องที่ น่าจะผมอาจจะเป็นเรื่องที่ผมอาจจะนอกเหนือไปมากนะคือเกี่ยวกับโบราณนี่ครับ เราอยู่กันในธีมทวีปเลมูเรียนะผม เลมูเรียนะครับผม ซึ่งมาดูกันว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงครับผมสำหรับมาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องนะครับผม เลมูเรียครับผมหรือลีมูเรียเป็นทวีปที่นักสัตววิทยานะหรือฟิลิปสเกลเตอร์นะครับเสนอขึ้นใน ปี หนึ่งแปดหกสี่ โดยตั้งทฤษฎีว่าจมลงใต้มหาสมุทรอินเดีย เอาง่ายๆว่าคือทวีปเลมูเรียเป็นเมื่อก่อนมันมันมีเนาะ เมื่อก่อนแต่ว่าเขาใช้ทฤษฎีในการที่ว่ามันจมลงในมหาสมุทรนั่นเองนะผม ต่อมาถูกนำไปใช้โดยนัก สัตยศาสตร์โอ้ช้อปปี้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ในเรื่องราวที่อ้างว่าเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ทฤษฎีนี้ถูกหักหลังด้วยการค้นพบแผ่นเปลือกโลกและการเคลื่อนที่ตัวของทวีปในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นเองนะฮะ สมมติฐานนี้ถูกเสนอขึ้นเพื่ออธิบาย การค้นพบฟอสซิลของลีเมอร์ในมาดากัสการ์และอนุอนุทวีปอินเดีย แต่ไม่พบ ในทวีปแอฟริกันหรือตะวันออกกลาง ขอเสนอแนะของนักนักชีววิทยาเอิร์สเฮกเกลนะครับในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ที่ว่าเลมูเรียอาจจะเป็นถิ่นกำเนิดของบรรพบุรุษของมนุษย์ที่ทำให้สมมติฐานนี้ก้าวข้ามขอบของธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์ และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนอกกรอบของชุมชนวิทยาศาสตร์นะครับผม ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เฮเลนาบาลาวาสกี้นะครับนักไสยศาสตร์ เนาะและผู้ก่อตั้งลัทธิเทโอโซฟีนะครับได้จัดให้เลมูเรียอยู่ในระบบหลักคำสอนศาสนา และไสยศาสตร์นั่นเองนะของเธอ โดยอ้างว่าทวีปนี้เป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษของมนุษย์ ซึ่งเธอเรียกว่าชาวเลมูเรีย งานเขียนของบลาวัตสกีบีเอพูดพันมีอิทธิพลอย่างมากต่อสัตว์ ศาสตร์ลึกลับของตะวันตกนะฮะ ในตำนานของเลมูเรียและผู้อยู่อาศัยลึกลับของที่นั่นเป็นที่นิยม นั่นเองนะฮะทฤษฎีเกี่ยวกับเลมูเรียกลายเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เมื่อในศตวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ค้างๆเนาะ ชุมชนวิทยาศาสตร์ยอมรับทฤษฎีการเคลื่อนตัวของทวีปของอัลเฟรด วิกเนอร์นะครับซึ่งนำเสนอในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แต่แนวคิดนี้ยังคงอยู่ในจินตนาการของคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของประเพณี ทวีวิทยาเองนะฮะ ที่มาของมันที่มาของมันนะทางวิทยาศาสตร์ มีการตั้งสมมติฐานว่าเลมูเรียเป็นสะพานเชื่อมแผ่นดินที่จมลงอยู่ใต้น้ำซึ่งอาจจะอาจจะอธิบายถึงถึงความไม่ต่อเนื่องบางประการในชีววิทยาศาสตร์ แนวคิดนี้ล้ำสมัยไปแล้วเนื่องจากทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกในสมัยใหม่ ทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำเช่นซีแลนเดียในมหาสมุทรแปซิฟิกและมอริเชียที่และที่ราบสูงคอ เอ๊ะที่ราบสูงเคอร์เกเลนในมหาสมุทรอินเดียมีอยู่จริง แต่ไม่มีการก่อทางทางธรณีวิทยาใดๆใต้ใต้มหาสมุทรอินเดียหรือแปซิฟิกนะครับ ที่ทราบว่าสามารถทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมแผ่นดินระหว่างทวีปเหล่านี้ได้นะครับ สมมติฐานนะผม ในปีพศ สองสี่ศูนย์เจ็ด บทความเรื่องสัตว์เลี้ยงด้วยนมแห่งมาดากัสการ์โดยนักสัตววิทยานะผม โอเคอ่ะโอเค ได้มองเห็นหน่อย โดยนักวิทยาศาสตร์และนักภูมิศาสตร์นะชีววิทยาสเกลเตอร์ปรากฏในวารสาร The Quarterly Journal of Science นะครับผม โดยใช้ในการจำแนกประเภทที่เขาที่เขาเรียกว่าลีเมอร์ แต่รวมถึงกลุ่มไพรเมทที่เกี่ยวข้องด้วยและรู้สึกงุนงงกับการพบฟอสซิลของพวกมันนะครับ ในมาดากัสการ์และอินเดียแต่ไม่พบในแอฟริกาและตะวันออกสเกลสเกลเตอร์จึงเสนอว่ามาดากัสการ์และอินเดียเคยเป็นส่วนหนึ่งของทวีปใหญ่กว่า เขาถูกต้องในเรื่องนี้แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว แล้วทวีปนี้คือมอริเชียและมหาทวีปกอนวานานั่นเองนะฮะ ทฤษฎีของสกาเตอร์นะแทบจะไม่มีผิดปกติสำหรับยุคสมัยของเขา แผ่นสะพานแผ่นดินทั้งที่เป็นจริงและจินตนาการทำให้คนร่วมสมัยของสกาเตอร์หลายคนหลงใหลเอเซเนโกรโฟรีไอ เซนฮิลไลนะครับ ซึ่งศึกษาว่าสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ในอินเดียและมาดากัสการ์เช่นกัน ได้เสนอว่าแนวคิดเกี่ยวกับทวีปทางการ ทางใต้เมื่อประมาณสองศตวรรษก่อนสกาเตอร์ แต่ไม่ได้ตั้งชื่อให้ การยอมรับทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์พยายามติดตามการแพร่กระจายของสายพันธุ์จากจุดกำเนิดทางวิทยาวิวัฒนาการก่อนที่จะมีการยอมรับทฤษฎีนี้นี่เองนะฮะ การเคลื่อนตัวของทวีปนักชีววิทยาได้ตั้งสมมติฐานบ่อยครั้ง เกี่ยวกับการมีอยู่ของมวลแผ่นดิน ที่จมอยู่ใต้น้ำเพื่ออธิบายประชากรสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนบก ซึ่งปัจจุบันถูกแยกออกจากกันด้วยกำแพงน้ำในทำนองเดียวกัน นักธรณีวิทยาพยายามอธิบายความคล้ายคลึงกับอย่างน่าทึ่งของหินที่ก่อตัวขึ้นในทวีปต่างๆนะครับ ความพยายามอย่างเป็นระบบครั้งแรกเกิดขึ้นโดยเมคิออ นอนอยเมเยอร์ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ในหนังสือ Elegant Creature ของเขาในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ มีการเสนอสมมติฐานเกี่ยวกับสะพานแผ่นดินและทวีปที่จมใต้น้ำมากมากมายในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่ออธิบายการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ อ่ะ ทฤษฎีเลมูเรียหายไปจากการพิจารณาทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกและการเคลื่อนตัวของทวีปได้รับการยอมรับชุมชนวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ตามทฤษฎีแผ่นเปลือกโลก มาดากัสการ์และอินเดีย อินเดียเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินเดียวกัน จึงอธิบายถึงความคล้ายคลึงทางธรณีวิทยา แต่การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับทำให้อินเดียแยกตัวออกไปเมื่อหลายล้านปีก่อน และเคลื่อนไปยังตำแหน่งปัจจุบัน แผ่นดินเดิมคือมอริเชีย และมหาทวีปกอนวานาก่อนหน้านั้น แยกออกจากกันโดยส่วนใหญ่ไม่ได้จมใต้ระดับน้ำนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้คือเป็นแหล่งกำเนิดอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดเดี๋ยวอ่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดของมันนะ เป็นเกาะมันนะ เลมูเรียในยุคทอกอประมาณ ห้าแสนปีก่อนคริสตกาลนะครับหมู่เกาะเลมูเรียในยุคก่อนหายนะครั้งใหญ่ เลมูเรียในยุคไฮโบเรียน อาณาจักรไฮ ขอไป อาณาจักรโฮโบเมอร์บานัสแห่งเลมูเรีย ซึ่งคงอยู่จนถึงยุคปัจจุบันพร้อมกับเลมูเรียที่เปลี่ยนแปลงไปไปนั้น ครอบคลุมอยู่ในหน้าอื่น เลมูเรียนะผมเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน ดูเหมือนว่าเอมูเรียจะเป็นทวีปเดียวที่มนุษย์ยุคใหม่เคยอาศัยอยู่ครึ่งเมื่อครึ่งล้านปีก่อนนะ ในยุคก่อนหายนะครั้งใหญ่แต่ตั้งแต่ประมาณหนึ่งแสนปีก่อนจนถึงหายนะครั้งใหญ่เลมูเรียยังคงเป็นหนึ่งในทวีปที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคนั้น และถูกปกครองโดยผู้เบียดเบียนและทาสมนุษย์ของพวกเขานั่นเองนะครับ หลังจากมหาภัยพิบัติครั้งใหญ่และเลมูเรียได้รับการปรับปรุงใหม่บางส่วนโดยพวกเดวิแอนต์ในขณะส่วนอื่นต่อมา กลายเป็นบ้านของเผ่าพันธุ์ใต้น้ำที่รู้จักกันในชื่อ ชาวเลมูเรียน เลมูเรียก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มย่อยของโฮเมเมอร์โฮเมเมอร์มานัสนะครับ ที่เดินทางไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกในขณะที่แอตแลนติสอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะครับผม เลมูเรียนะผมของพวกนอกลีนะครับหนึ่งล้านปีก่อนคริสตกาลประมาณหนึ่งล้านปีก่อนคริสตกาลหลังจากเฟิร์สฮอนแล้วพวก เดวิสนะครับผมได้ก่อตั้งอาณาจักรได้ที่อาณาจักรเลมูเรีย ในอดีตกาล มีการกล่าวเลมูเรียเป็นส่วนหนึ่งของมู หรือเคยเชื่อมกับ เชื่อมกับมูนั่นเองนะผมประมาณห้าแสนปีก่อนคริสตกาลยุคแห่งมังกร เมื่อราวครึ่งล้านปี โลกของไฮเปอร์โมเรียและมูเรียยุคในโบราณถูกปกครองโดยราชาแห่งมังกร ลูกหลานอีกกลุ่มหนึ่งของ สริกกัดลูกหลานของเซตฟอร์มกับ พร้อมกับมนุษย์งูนำโดยกษัตริย์และเนโครแมนเซอร์ผู้สร้างเมืองหินขนาดมหึมาด้วยหินสีดำ เนื่องจากราชาแห่งมังกรฝึกฝนเวทมนต์และเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายและโหดร้าย เทพเจ้าทั้ง สิบเก้า องค์ จึงสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมาได้แก่ฟอนฟอนดัสผู้เกิดก่อนและเอวลาคู่ครองของเขา มนุษย์สร้างเมืองเนเมนิสอัลลาอันชา อายิปและยาโอดานะผมขณะผู้ขณะต่อสู้กับราชาแห่งมังกรเพื่อแย่งชิงอำนาจเหนือเลมูเรีย ในช่วงสงครามพันปีก่อนที่จะถูกบังคับให้ถอยลนไปอยู่หลังกำแพงเมืองนะครับผม ในที่สุดนะผมลอด หลอดทางการก่อได้รับการติดต่อจากเทพเจ้ากอพ่อกอม ซึ่งมอบดาบแห่งดวงดาวให้แก่ให้แก่เขาดาบนี้เปี่ยมด้วยพลังของเทพเจ้าทั้ง สิบเก้า องค์ทำให้มนุษย์มีกำลังที่จะทำลายราชาแห่งมังกรที่อ่าวกริมสแตน เนมินิ ซึ่งนำไปสู่จุดจบของยุคมังกรและจุดเริ่มต้นของยุคมนุษย์นั่นเองนะครับ อ่ะ อืม เกาะทวีปยูเมเรียนะผมดูเหมือนจะเป็นทวีปที่มนุษย์ยุคใหม่อาศัยอยู่แต่เป็นเป็นที่มนุษย์ก้าวขึ้นสู่ความเหนือฝ่าเป็นครั้งแรก ในเวลานั้นส่วนที่เหลือของโลกภาษาโลกอาศัยอยู่ในไพลสโตซีนและมีมนุษย์ มีนีแอนนีแอนเดอร์ทัสหรือโคแมกนอนอาศัยอยู่นะเห็นได้ชัดว่าแม้ว่าอาจจะทำอาจจะมีอารยธรรมอื่นอยู่ด้วยนะครับเดฟิซิตในราบที่ตะวันตกไกลกลายเป็นเมืองร้างแต่เมืองอื่นอีกมากมายถูกสร้างขึ้น คาโตนาในโคเวียทางตะวันออกเฉียงเหนือ ครับเอ้ยขออภัยครับผมทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับข้ามทูนแห่งหอคอยสีม่วงปาตังก้านะครับผมเมืองแห่งไฟเมืองแห่งความฝันของซังกาบาล เพลรอมทาราคัสและซาโกในพาซานะครับผม วันคาสในแดนทางเหนือเชมบิสในบรรดาเมืองทางใต้นะครับผม เทอร์ดิสเมืองมังกรและซาอาเมืองสีดำที่ซึ่งครูดรูอิดดำรับใช้กองทัพแห่งความมืดเองนะครับ ในแดนทางเหนือเผ่าแบล็คฮอคส์และเผ่าสโนว์แบร์ได้ปะทะกันได้ปะทะกันส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายต้องพินาศยกเว้นทรองกอบุตรชายของกษัตริย์มุทุมิทาสมาชิกเผ่า แบกฮอนึกว่าวรรณคดีนะกูเหมือนลอกเหมือนวรรณคดีมากในที่ราบตะวันตกไกลมีชาวเผ่าบรูโนแมชอาศัยอยู่ในที่สุดครับผมราชาแห่งมังกรองค์สุดท้ายนะผมก็ถูกนำทำลายลงความพยายามของทองเกอร์แห่งไวท์คัชชาราเชชาราชาแห่งซาซูมิชอตแอนด์คาม คาวัตโดยรับช่วยเหลือจากฟาเธอร์กรอมนั่นเองครับ ปัจจุบันนะผมยังไม่ทราบแน่ชัดว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาว่างระหว่างการล่มสลายของราชินีแห่งมังกรจนถึงยุคก่อนหายนะครั้งใหญ่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างเลมูเรียในยุคเหล่านั้นหากมีอยู่จริงก็ยังไม่เป็นที่ทราบเช่นเนื้อเช่นนั้นกันเนื่องจากมีเบาะแสเชื่อมโยงกันเพียงเล็กน้อย ต่อไปนะผมเป็นยุคก่อนหายนะครั้งใหญ่หนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นปีก่อนนะคริสตกาลนั่นเองนะผม ในยุคก่อนหายนะชาวมูเรียถือเป็นหนึ่งในชนชาติป่าเถื่อนในยุคนั้นนั่นเองนะร่วมกับชาวพีซและชาวแอตทิส และเป็นผู้รู้จักในฐานะโจรสลัดป่าเถื่อนที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะขนาดใหญ่ในมหาสมุทรทางตะวันออกของทูเรียในซีกโลกตะวันออก สถานที่ถัดไปที่มนุษยชาติขึ้นขึ้นมามีอำนาจสูงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปมูชาวมูเรียได้ติดต่อกับชาวชนเผ่าลึกลับที่ไม่ใช่ชาวทูเรียซึ่งอาศัยอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของทูเรียเป็นครั้งเป็นครั้งคราวชนเผ่านั้นมาจากทวีปลึกลับไร้ชื่อที่ตั้งอยู่ตะวันออกของหมู่เกาะมูรีเรีย ไอ้ทำทูเรียที่ล่มสลายได้ใช้ทหารรับจ้างชาวป่าเถื่อนพิเตสอาราเชียสและเลมูเรียนนะผมเป็นกองทัพด้วยเหตุนี้นายพลนักการเมืองและกษัตริย์ของพวกเขาจึงเป็นนักชาวป่าเถื่อนนั่นเองนะครับ มนุษย์ของเศษเคยอาศัยอยู่ในเลมูเรียหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทุยไม่ใช่ <laughs> ทั้งแอตแลนติสและมูเรียต่างก็กลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับในยุคของคาสเยอะมากนะครับเหล่ากัปตันโจรสลัดแห่งเลมูเรียได้แก่ล็อกแห่งเลมูเรียและคาทาราการาชาโจรสลัดแห่งมูเรียป้อมปราการหลายแห่งในวาเลเซียถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันศึกซึ่งกษัตริย์คานได้ทรงตรวจสอบอย่างน้อย อย่างน้อยหนึ่งครั้งในสมัยรัชกาลสมัยของอัลโฟเดตที่สี่นะครับในสมัยของหมู่เกาะเลลูเรียนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับชายฝั่งทุเรียนทุเรียนของกรอนดารวมถึงอาณานิคมเลมู เรียตะวันตกที่เป็นไปได้นะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์ในในขณะที่พวกเดวีแอนปกคลุมทวีปเลมูเรียนอาโฟเดลที่สี่นะครับกษัตริย์แห่งเลมูเรียจ้างคานมาฆ่าโทรัสโลทัสแห่งเลมูเรียนั่นเองนะครับพ่อมดและนักบวชของเทพเจ้าไร้นามคอดารอผู้บัญชาการกองทัพแอตแลนติส สมคบคิดกับโจรสลัดเลมูเรียเพื่อโค่นล้มแทนที่กษัตริย์ออมลาก่อนที่จะร่วมมือการโจมตีแผ่นดินใหญ่ทูเรียนั่นเองนะครับผมแต่แผนการของเขาถูกขัดขวางโดยคลัสและส่วนใหญ่โดยคราเคนที่คาริชาเรียกมา <laughs> คือมันเยอะมากนะครับโอ้โหยาวเฟ้ยเลยทุกคน เดี๋ยวผมเอาจบไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ จะได้เพลินๆนะทุกคนนะแป๊บนึง ถึงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว อืมตืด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  หนึ่งหมื่นสี่ถึงหนึ่งหมื่นปีก่อนคริสตกาลนะครับผมชาวเลมูเรียนซึ่งเป็นทาสในพัฒนาพัฒนาอารยธรรมกึ่งกึ่งที่แปลกประหลาดขึ้นมาบนซากปรักหักพังของเจ้านายของพวกเขาและในที่สุดก็กลายเป็นชาวฮีคาเนียนต่อมาเผ่าหนึ่งได้ข้ามวิ ข้ามวิมาลายัสอีกครั้งเพื่อก่อตั้งเมืองทูรานะผมบนชายฝั่งตะวันตกของเฉียงใต้นะครับขณะที่เผ่าฮีคาเนียนอื่นๆได้เคลื่อนตัวไปทางตะวันตก รอบปลายสุดทางเหนือของทะเลนะครับชาวอีคาเนียนและชาวทูรานะผมจะกลายเป็นบรรพบุรุษของชาวฮัน มองโกทาตาและเดิร์กนั่นเองนะผมทูรันดาทูรันทูนักเวทแห่งเลมูเรียชอปปี้อะไรแล้วเนี่ย <laughs> แหมเราคายจริงเลยชอปปี้ขออภัยนะถ้ามันมีเสียงแทรกเข้ามาแล้วนะเพราะว่า ผมตั้งโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไง ทูนักเวทแห่งเลมูเรียผู้โดดเดี่ยวเดินทางมายัง อาร์ควิกิโลเนียในช่วงยุคของโคนันโดยหล่อลูเบนิสและแซงทำเป็นปกครอง ปกปกป้องอาณาจักรของเขาพร้อมทั้งอ้างว่าช่วยเหลือกษัตริย์ในการค้นหาความลับแห่งความเป็นอมตะ โดยตั้งใจครอบครัวทั้งสองอย่างไว้เองหลังจากดูมินีสฟิสพ่ายแพ้ทูรันดาทูก็หนีไปและต่อมาได้กลับโดยปลอมปลอมตัวเป็นกษัตริย์โคนันแต่ในที่สุดก็ถูกสังหารนั่นเองครับ เมื่อเวลาผ่านไปซากปรักหักพังของแอนทิสเดิมถูกค้นพบโดยสมาชิกของชาวเผ่าเผ่าพันธุ์โฮโมเมอร์มานัสที่มีชื่อว่าคามูคามูและภรรยาของเขาซาทาได้ก่อตั้งเมืองใต้น้ำแอตแลนติสซึ่งจากซากปรักหักพังหรือว่าคลิปหน้าต่อแอตแลนติสต่อไหมมันก็เกี่ยวกับแอตแลนติสเยอะนะ แอตแลนติสเก่านะครับชาวแอตแลนติสเหล่านั้นได้เลือกเทพเนปจูนแห่งโอลิ โอลิมปัสเป็นที่เป็นเทพผู้ปกครองนั่นเองครับภายในเวลาไม่ถึงห้าศตวรรษ ห้าศตวรรษระหว่าง ห้าพันแปด ถึง ห้าพันสาม ปีก่อนคริสตกาลหลังจากชัยชนะของชาวแอตแลนติสเหนือการปกครองของเหล่าผู้ตายที่ไม่ได้รับการอภัยกลุ่มหนึ่งได้เกิดขึ้นในหมู่ชาวแอตแลนติสที่หายใจใต้น้ำซึ่งบูชาเทพเจ้าผู้เฒ่าเชดพวกเขาละทิ้งแอตแลนติสเพื่อไปตั้งอาณาคมในแผ่นดินที่เหลือของเขาอยู่ของเลมูเรียซึ่งไม่มีผู้ใดครอบครองในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ในมหาสมุทรแปซิฟิกและก่อตั้งเมืองเลมูเรียขึ้นนะครับ ในศตวรรษที่ สิบห้า นาการเริ่มปกครองอาณาจักรโฮเมอร์เมอร์มานัสแห่งเลมูเรียและอ้างสิทธิ์ในมงกุฎงูทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชาวเลมูเรียขึ้น โดยมอบเกล็ดและหรือสีผิวสีเขียวให้กับบางคน ยุคสมัยใหม่นะครับผม หัวหน้านักบวชแห่งคณะนักบวชจึงได้บงการผู้ปกครองผู้ปกครองของเลมูเรีย กฎของพิโทสบราเดอร์โฮสปกครองร่วมกับพระมเหสีวีลาเขามีโอรสชื่อลานา เพื่อปกครองทั้งสี่ของเหล่าเทพ มาถึงพวกเดวีแอนพยายามชักใยมนุษย์ให้โจมตีเหล่าเทพ แต่ถูกอีเทนัสขัดขวางได้ ได้อีสันผู้ค้นหาทำลายล้างและทำให้เลมูเรียจมอยู่ใต้น้ำขณะตรวจสอบเมืองนั่นเองนะครับทำให้พวกเดวิแอนต้องถอยถอยกลับไปยังซับเทอราเนียอีกครั้ง แม้จะประสบความพ่ายแพ้นะครับ แต่ที่สุดเมืองก็ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ จากนั้นบราเทโทสก็นำได้การโจมตีโอลิมเปีย ในขณะที่เขาและคณะรัฐมนตรีของเขาถูกประกอบขึ้นใหม่ในระดับโมเลกุลเป็นก้อนของสสารแข็ง ซึ่งทำให้ราชวงศ์ผู้ปกครองหลายรุ่นสิ้นสุดและ ทำให้ผู้บวกบวกเบียงเบนหมดอำนาจในการเป็นผู้นำนะครับผม หลังจากการเสียการเสียชีวิตของโทเดสถานการณ์ยังคงมีเสถียรภาพจนกระทั่งโครกลับมาโดยนายพลของกองกำลังติดอาวุธพร้อมที่จะเคลื่อนพลตามคำสั่งของโคร แม้จะประสบกับความพ่ายแพ้ แต่ในที่สุดเมืองก็ได้รับการสร้างใหม่นะครับผม ภายใต้การภายใต้การนำของลานาผู้ซึ่งเป็นผู้นำในการซ่อมแซมและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ลานาผู้เป็น ที่อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์แต่ถูกประหารชีวิตโดยนักบวชนั่นเอง เยอะมาก อ่ะตอนนี้ก็เริ่ม เป็น อ่ะเดี๋ยวผม มาต่อกันที่โลกคู่ขนานนะครับ โลกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เลมูเรียเป็นนครรัฐโบราณที่ตั้งอยู่เคียงข้างแอตแลนติสต่อกูว่าเรื่องหน้าจะเป็นแอตแลนติสต่อละมีแต่แอตแลนติสเต็มเลย มูเรียเป็นคู่แข่งเพียงรายเดียวของแอตแลนติสและทำสงครามกับแอตแลนติสชาวมูเรียอาศัยอยู่บนผิวโลก ปกครองพื้นผิวโลกในขณะที่แอตแลนติสปกครองทะเล ตามสนธิสัญญาของเขาซึ่งเป็นกฎหมายเป็นเวลา เก้าพัน ปี พวกเขาได้เมืองเซตานิวอร์ของแอตแลนติสเป็นสถานทูต ดังนั้นจึงมีห้องสำหรับผู้ที่หายใจด้วยออกซิเจน เพื่อปกครองพลเมืองแนว เมืองนี้มีมีแนวป้องกันด้วยสัญญาณโทรจิต เพื่อป้องกันสัตว์นักล่าในทะเลลึก เมืองนี้เป็นแหล่งทำรังของทานเอิร์ธรู ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นำไปสู่การล่มสลายของจักรพรรดิแอตแลนติส แม้ว่าจะสันนิษฐานว่าเป็นการโจมตีของชาวมูเรียก็ตาม ก็ประมาณนี้ครับผมที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องปัญญาอ่อนแล้ว <laughs> นะครับผม ก็ถ้าโดยสรุปแล้วนะเขิมมันเกิดจากทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองนะโดยเชื่อว่าเคยเป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมระหว่างอินเดียและมาดากัสการ์แล้วค่อยๆแยกตัวออกไปพร้อมกับเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ไม่ได้จมอย่างรวดเร็วเหมือนในตำนานนะครับผม เอาง่ายๆว่ามันมีทฤษฎีเข้ามาแทรกเองนะมันก็เลยไม่แปลกหรอกว่าทำก็คือถึงจมมันเองนะฮะ โอเค เลมูเรียนะผมก็โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อเกี่ยวกับแอตแลนติสกันอีกรอบนะผมมันเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับแอตแลนติสนะจะมีแอตแลนติสมันมีนะมันมีมันมีมันมี นะครับผมก็โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดตัวแยกผมกันด้วยบับบัจะกับผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย